หมอเชื่อว่าพอบันนี้คือเกิดขึ้นบนความประมาทอะนะ
ค่ะ
แล้วบนความประมาทบางทีที่อุบัติเหตุต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่ต้องคิดก็คือทำอย่างไรให้ไม่ประมาท
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นการมองในแง่ลบนะความหมายก็คือที่เรามักจะบอกว่าอ๋อมันไม่เกิดหรอก
ค่ะ
เวลาพ่อแม่โดยส่วนใหญ่มักจะบอกว่ามันไม่เกิดเช่นเขาชะเง้อออกไปมองเขาไม่ตกหรอกให้พ่อแม่ทุกท่านเนี่ยช่วยมองในแง่ลบไปด้วยว่าแล้วถ้าเกิดล่ะ
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
เขาไม่สามารถรอดไปได้หรอกแต่ถ้ารอดได้ล่ะจะเกิดอะไรขึ้นเหตุในการเฝ้าระวังเขาเรียกป้องกันภัยเสี่ยงต่างๆนี่เราต้องมองในแง่ลบฮะ
ค่ะ
เช่นไม่จิ้มปลั๊กไฟแต่ถ้าจิ้มล่ะก็จะสามารถดูดได้เสียชีวิตได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการมองในแง่ลบเป็นวิธีการในการสร้างกลไกในการเฝ้าระวังอันนี้พ่อแม่ทั่วทั้งหมดเลยทุกคนจะต้องคิดเลย
ค่ะ
ว่าถ้ามีรั้วและถ้าเขาปีนขึ้นมาก็จะตกลงมาได้ถ้าเช่นนั้นไม่ให้เขากั้นไม่ให้เขาสามารถเข้าถึงระเบียงตรงนั้นได้ด้วยลำพังจะเป็นสิ่งที่อาจจะต้องสร้างกลอนสร้าง กลอนประตูอะไรต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาเพิ่มเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุแต่ประเด็นที่สองเนี่ย
ค่ะ
หมอเข้าใจว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องเข้าใจหลักการอันหนึ่งอันนี้เหตุที่สูญเสียเนี่ยหมอแสดงความเสียใจ อย่างสุดซึ้งแต่กรณีที่พ่อแม่ที่ฟังกันอยู่เนี่ยช่วยลองกลับไปพินิจพิจารณาเพิ่มเติมไว้ด้วยโดยเฉพาะตอนนี้การอยู่อาศัยแบบคอนโดมีมากขึ้น
ค่ะ โดยเฉพาะในเมืองหลวงเมืองกรุงเทพใช่ไหมคะ
ใช่ฮะโดยเฉพาะในเมืองหลวงที่มันมีมากขึ้นเมื่อมันมีมากขึ้นเนี่ยเราต้องกลับมาดูแล้วว่าเอ๊ะจะทำยังไงแค่ออกนอกห้องไปเนี่ยให้เปรียบเสมือนไว้ว่านั่นคือออกนอกบ้าน
ค่ะ
แค่ออกนอกห้องนะซึ่งทั้งที่ในคอนโดบางทีเรามีความรู้สึกทั้งคอนโดคือบ้าน
ค่ะ
แล้วเราอาจจะประมาทกับตรงนั้น ออกหลังห้องไปก็คือระเบียงซึ่งก็ต้องมองออกว่าอันนั้นคือนอกบ้านเวลาที่เราอาศัยอยู่ในบ้านเวลาเด็กของเราออกนอกบ้านย่อมต้องมีใครเด็กออกหลังบ้านย่อมต้องมีใครเป็นหูเป็นตาคอยดูแลเฝ้าระวังเพื่อไม่ให้เกิดเหตุเภทภัยแม้แต่ในรั้วบ้านบางทีภายในบ้านก็ต้องดูเหตุแห่งความไม่ปลอดภัยซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นได้ทั้งสิ้นเลยเช่นกองหนังสือทับลงมาเฟอร์นิเจอร์เขาดึงของเล่นซึ่งอาจจะอยู่ชั้นบนมือเอื้อมไม่ถึงแต่กระชากผ้าปูขึ้นมาก็หล่นลงมาทั้งของทั้ง คนลงมาด้วย
ค่ะ
เรื่องแบบนี้ให้ใช้หลักการมองลบ อีกเรื่องหนึ่งที่หมอฝากพ่อแม่ผู้ปกครองก็คือเด็กที่อยู่ในสถานะที่ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ เป็นวิสัยของพ่อแม่ที่จะทิ้งเด็กไว้ตามลำพังไม่ได้เด็ดขาดครับ เพราะเสี้ยววินาทีนั้นมันอาจจะเกิดอะไรขึ้นมาบนการตัดสินใจเพราะเด็กไม่เข้าใจ
ค่ะ
เด็กอาจจะไม่เรียนรู้เงื่อนไขต่างๆที่พ่อแม่ก็อาจจะอยู่ในความหวาดผวาแล้วก็พยายามจะดิ้นรนช่วยเหลือตนเอง
ค่ะ
แล้วอาจจะนำมาสู่เภทภัยได้ครับ ต้องคิดในแง่ลบก็คือแล้วถ้าลูกตื่น
ค่ะ
คือที่หมอพูดถึงว่ากลไกการเฝ้าระวังนั้นให้มองที่แง่ลบ
อืม
คือถ้าเรามองบวกเราก็จะบอกว่าคงยังไม่ตื่น
ค่ะ
เราก็จะกลับมาทัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าคิดในแง่ลบเราจะคิดทันทีแล้วถ้าลูกตื่นขึ้นมาไม่เจอแล้วเขาจะเป็นยังไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอเราคิดในแง่อย่างนั้นปุ๊บก็จะกลายเป็นว่าพ่อหรือแม่เท่านั้นที่หายไป แต่จะมีอีกคนหนึ่งยังคงอยู่ตลอดแล้วก็อยู่ในสายตาอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
มันก็จะไม่เกิดเหตุเภทภัยเกิดขึ้นครับ พรุ่งนี้เป็นวันเด็ก ถ้าสมมติในงานวันเด็กเองก็ตาม
ค่ะ
ถ้าคุณพ่อคุณแม่มองในแง่ลบไว้ก่อนก็คือ เราจับมือพาเขาไป ชมสถานที่ต่างๆ แต่เราก็ต้องคิดว่าแล้วถ้าลูกหลงทางกันกับเราขึ้นมาเขามีวิธีเรื่องแบบนี้เราก็ต้องซ้อมกันไว้ก่อนแล้ว เช่นมีป้ายชื่อ
ค่ะ
มีการซักซ้อมว่าลูกบ้านเราอยู่ที่ไหน คนแปลกหน้าแบบไหนที่ไว้วางใจได้แบบไหนไม่ไว้วางใจ ถ้าเกิดสมมุติจะไว้วางใจต้องไปที่ตำรวจไหม
ค่ะ
อะไรทำนองนี้หมอเข้าใจว่าจะต้องมีการซักซ้อมเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุเภทภัยขึ้นมา
อืมเพราะว่าพรุ่งนี้วันเด็กพ่อแม่ผู้ปกครองก็พาเด็กออกไปเยอะคนก็จะเยอะด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็แม้กระทั่งอย่างบางที่ก็จะมีการเล่นที่ผาดโผนบางที่ก็อาจจะมี
ค่ะ
เครื่องเล่นอะไรต่างๆเหล่านี้ให้มองในแง่ลบไว้ก่อนว่าถ้าเกิดไม่เกิดมันก็ดีจริง
ค่ะ
แต่ถ้ามันเกิดขึ้นมาเรามีวิธีการปกป้องลูกน้อยของเราหรือลูกๆหลานๆทั้งหลาย
ค่ะ
เพื่อให้เขาอยู่ในสถานะความปลอดภัยใช้หลักการมองลบเป็นตัวตั้งไม่ใช่มองบวกครับ